บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ให้อาหารปลานะครับ ของวัดเต่าใหญ่ ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน และตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระ ดอกไม้ดอกไหลร่มเย็น นี่คือดอกหอมดึกนะครับ ดอกหอมดึก ตอนกลางคืนนี่ ดอกของเขานี่ กลิ่นของเขานี่สิหอมขนาดนะครับ จึงถูกเรียกว่าดอกหอมดึก สวยงามมากๆ นะครับ ขอเชิญชวนเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเดิน มาเที่ยวมาชม วัดเต่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เบิ่งท่านผู้ชมดูดอกไม้อันนี้ แต่ว่าบ่รู้ชื่อนะครับว่าดอกไม้อิหยัง อันนี้สีเหลือง มีทั้งสีแดงก็มีนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อดอกไม้อิหยัง สวยงามมากครับ สวยงามมากๆ เลย ดูปลา ดูปลา ดูปลาบ่อนครับ พู้นล่ะ บุยเลย นี่คือบริเวณวัดเต่าใหญ่ ต้นจาน นกก็มีเด้อนี่ นกเจ้า มาจอบกินปลาอยู่ในวัด สวยงาม สวยงาม มาชมมากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม